เป็นไงเข้ามายังไม่รู้เลยว่ากินร้านอะไรเขาแถมให้โดยไม่มีเหตุผลนะ
ก็จะซื้อเลขเกี่ยว
คนปลาเร็วปิ้ง เป็นไงถูกใจคุณพ่อผักด้วย บะกุ๊ดเต๋นะคะร้านอะไรนะ สำหรับคนที่ชอบเครื่องยาจีนแรงๆนะเขายาจีนแรงมากแล้วก็ขมแบบ ขมหวานอะ ใส่ต้องโกลงไปเราจะกินติ่มซำจ้ะดูบะหมี่ สรุปแม่ได้เวลาในการกิน สามีติดใจบะกุเต๋มากชอบถูกใจ เอาโกบะกุเต๋เอาโกกินกับบะกุเต๋เด็ดมากเพราะอะไรเพราะว่าเครื่องยาจีนเขาดีเข้มคือขมหวานมีความเป็นยาจีนที่ถูกต้องนะ ว่าคือบักกุเต๋เพราะบักกุเต๋จะต้องมีกลิ่นยาจีนคือเชื่อไหมหน้าร้านอ่ะกลิ่นยาจีนอ่ะตีจมูกเลยแต่ไม่นึกว่ารสชาติอาจจะขนาดนี้นะ แต่ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นแรงๆของเครื่องยาจีนก็อาจจะไม่โดนแต่ถ้าคนที่ชอบกินเครื่องยาจีนแรงๆนะเด็ด กินขนมจีบดีกว่า ขนมจีบกุ้งเด้อ กินแบบไม่มีน้ำจิ้มก่อนนะ รสชาติดีนะเจ๊เอออันนี้จิ้มน้ำส้ม อืมดีต้องผสมนะ ผสมไปเลยกับน้ำส้มมันจะได้แบบ มีความเผ็ดมาตัดเลี่ยนอย่าเยอะนะเพราะว่าพริกน้ำส้มเขาเผ็ดพริกน้ำส้มเขาเผ็ดจริงแต่ว่าหอมอะที่ร้านนี้ฟุกมากเลยคือยังไม่รู้ชื่อร้านเลยน้องชื่อร้านอะไรเดินเข้ามาเฉยเขาลองใบตองเลย ร้านนี้ใส่ใจขนมจีบหมู ก็จิ้มน้ำจิ้มที่เราผสมเมื่อกี้นะคะ อืมมาบอกเลยน้ำจิ้มต้องผสมอร่อยเปรี้ยวหวานเผ็ดกำลังดีเลยร้านนี้น้ำจิ้มโอเคนะนะสามีบอกว่าดีอะไรนะเข้มข้นสมกับชื่อว่าบักกุเต๋เพราะปกติเราไปกินแต่ละที่อ่ะมันก็หอมอ่อนๆนะแล้วก็มันก็จะแบบจางๆจืดๆอ่ะ ลูกสาวชอบอ่ะเมนูนี้คือโปรดที่สุดคือเวลาจะไปกินแต่เตี้ยมที่ไหนจะต้องลองเมนูนี้กับ ซี่โครงหมูไม่ยกละเป็นแบบนี้มาฟาดกัน ชิมข้าวเหนียวก่อน ออกแล้วแห้งๆหอมกุ้งแห้งน้ำจิ้มที่น้ำส้มหน่อย ซี่โครงหมู ราดน้ำ คนละครึ่งด้วยนะที่นี่มีคนละครึ่งด้วยนะ อืมซี่โครงหมูดีที่ร้านนี้แบบออกสูตรโบราณเลยอะจริงไข่แดงกุนเชียง ข้าวเหนียว จิ้มน้ำซอสของซี่โครงหมู ขนมจีบปูดูลุ่งลิ่ง กุ้งเป็นตัวเลยอ่ะกินข้างในอ่ะเป็นก้อนเลยอร่อยให้มาว่าเนื้อโอเคนะถุงเท่าไหร่เนี่ย อืมตอนนี้จะออกรสชาติเค็มๆหน่อย ไม่กล้าจิ้มเยอะมันเค็ม มันผัก เด็ดคือบะกุเต๋จริง กุ้ยช่ายห่อใบตองทุกเข่งมันเขาใส่ซอสมาให้แล้วมันเป็นเนื้อแบบเนี้ย ผสมเนื้อเนื้อหมูอะไรเงี้ยเพียวๆก่อน ของกุ้ยช่าย น้องจิ้มเลย อันนี้ดีแบ่งให้ที่รักหนึ่งเข่ง ข้าวเหนียวซี่โครงต่อไม่ได้สั่งอะไรเยอะแต่รู้แล้วว่าเบสเขาก็คือเป็นพวกกุ้งหมูปูที่เขาปั้นปั้นปั้นแล้วก็มาเป็นติ่มซำแต่ละถ้วยอ่ะมันโอเคเมนูอื่นๆก็คงใช้เบสตัวนี้เป็นพื้นฐานเหมือนกันก็เลยไม่ได้สั่งเยอะค่ะ เน้นเป็นบักกุเต๋ อืม ของเขาไม่ได้มีมากนะอร่อยผ่านแวะมากินนะคะที่นี่เขาเรียกร้านอะไรอ่ะอยากรู้ว่าชื่อร้านอะไรเดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อนเขามีสองร้านนะคะ น้องเพชรติ่มซำ ใครผ่านมาหาดใหญ่แวะมากินนะคะ
ใครเคยทานร้านนี้บ้าง คอมเมนต์กันมาบอกหน่อยนะคะ